สวัสดีค่ะ นี่คือเล็กแจ555 วันนี้นะคะเล็กแจ มีกิจกรรมอีกแล้ว มีกิจกรรม วันเบาๆ วันสบายๆนะคะ ในวันอาทิตย์วันนี้ก็คือการไปสักจ้า ไปสักเนื่องจากว่า ตอนที่เราสักที่ตรงข้างๆเท้าอ่ะ มันใกล้กับฝ่าเท้า แล้วฝ่าเท้ามันก็เป็นอะไรที่ หนังมันด้านอ่ะเนาะแล้วมันก็หนา แล้วมันก็หลุด แล้วมันก็ <laughs> เกิดเหตุการณ์ว่า รอยสักมันไม่ติดนะ <laughs> ก็คือมันเหลืออยู่นิดนึง ก็เลยวันนี้จะไป ตกแต่งลวดลายเพิ่มเติมนะคะ ให้มัน โอเคมากกว่านี้อ่ะ อยากให้มันสวยๆอ่ะเนาะ ฉะนั้นเราก็เลยต้องไปทำลายเพิ่มนะคะ สักนิดนึง แล้วก็วันนี้ก็นัดกินข้าวกับเพื่อนด้วย ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปด้วยไหม เนื่องจากว่าโดนเทไปแล้วหนึ่งจ้า นัดกันอยู่ดีๆ ตั้งหลายอาทิตย์ วันนี้มาโดนเบี้ยว ซึ่งเราก็อยากกินมาก เราก็เลยบอกว่า เหลืออีกคนนึงเราก็จะไปลากไปจกมาจากที่บ้านนะคะ ฉะนั้นวันนี้ของเล็กแจ้จะเป็นยังไง จะได้กินไหม จะสักออกมาเป็นยังไง ไปชมกันเลยจ้า
ถึงร้านแล้วจ้า ดูซิว่าคราวนี้ลายของเราจะออกมาเป็นยังไงนะ นี่คือ <laughs> ความลุ้น แล้วเราจะได้ไปกินพิซซ่ากันตอนกี่โมงนะ <laughs> และใครจะไปกินพิซซ่ากับเราบ้าง รอดูกันเลยนะจ๊ะ เป็นรูปเป็นร่าง เสร็จแล้วจ้า สวยงามมาก ว้าว
สรุปจ้า โดนเท เราสักเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ทักเพื่อนไปว่าไปกินพิซซ่ากัน เพื่อนที่นัดเอาไว้ มันก็บอกว่าทำไมต้องกินพิซซ่า ก็บอกว่าก็อยากไปกินพิซซ่า มันก็บอกว่า กูไม่กินแป้งไง เพื่อนออกกำลังกายอ่ะ เพื่อนไม่กินแป้งอ่ะ แล้วเรายังไงล่ะ เราก็เลย อดเจอไปอีกหนึ่ง โดนเทสองเจ้าเลยจ้างานนี้ ก็เลยตั้งใจว่าจะไปกินข้าว พอตั้งใจว่าจะไปกินข้าวเท่านั้นแหละ เราก็เดินทางไปที่เซ็นทรัลนะคะ พอไปถึง ทุกร้านปิดหมดเลยจ้า ให้เฉพาะซื้อกลับบ้านเนื่องจากอุบลเคอร์ฟิวไปแล้วนะคะ แล้วก็ห้ามร้านอาหารทานที่อยู่ในห้างนะคะ ห้ามทานในร้าน ฉะนั้น ก็ ซื้อกลับบ้าน ไปกินข้าวบ้านจ้ะ ไงล่ะ แต่ว่า ลายสักเราสวยนะ <laughs> เอาไว้โอกาสหน้านะ เล็กแจ้จะหาโอกาสที่ไม่โดนเคอร์ฟิวไม่โดนสั่งปิด ไม่โดนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ หาคลิปบางอื่นมาทำให้ดูกันนะสุก็ ถือว่าเป็น หนึ่งวันกับเล็กแจ้นะ ที่โดนเทแล้วโดนเทอีก แล้วก็กลับไปกินข้าวที่บ้านจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมชีวิตเล็กแจ้ในวันนี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย
มาจ้าสรุปจ้า กินข้าวเหงาๆคนเดียวที่บ้านจ้า
กินข้าวเหงาเหงาคนเดียวจ้า กินเยอะมากจะบอกว่ากินเยอะมาก กับข้าวที่ให้มาคือ ฉันสั่งมากินคนเดียว อนาถชีวิตสุดๆเลย วันนี้เป็นวันแห่งการโดนเท ก็ดูคลิปกินข้าวเป็นเพื่อนกันไปก็แล้วกันนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ อย่าลืมนะ เล็กแจ้555จะกินให้หมดเลย กินให้หมด กินคนเดียว กินเข้าไป ดูสิ กินเข้าไปได้ยังไง เยอะขนาดนี้ บอกได้เลยว่ากินยังไงก็กินหมด สมกับการใส่เสื้อ 2XL ไหมล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมานะคะ ติดตามกันต่อไปด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย อยู่เป็นเพื่อนเล็กแจ้กันหน่อยนะ คอนเทนต์เหงาเหงาเศร้าๆ มีอะไรก็แนะนำติดแต่งตกแต่งแจ้งเตือนกันได้ บอกอะไรได้หมดเลยจ้า เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำจ้าสวัสดีค่ะ